สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิวสปานะฮะ หรือว่า เป็นสถานที่คล้ายๆกับอาบอบนวด แต่เขาจะมีเกรดมากกว่านั้น ที่นี่นะฮะ จะเป็น แบบสถานที่สำหรับสาววัยรุ่น มีแต่สาวที่สวยกิมแจม นี่ก็มีโอกาสได้มาแล้วก็ ถ่ายให้ดูนะฮะ อันนี้คือห้อง VIP นะครับ รายละเอียดมีเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้ยาก ห้อง VIP สามารถนั่งดื่ม เอาน้องๆมานั่งด้วย บอกเลยว่าถูกกว่าพวกเหล้าใหญ่ๆพวกไปกันใหญ่ แล้วก็ถูกกว่า อ่างอบนวดแน่นอน ที่นี่สามารถจบได้ด้วยนะฮะ นี่คือสถานบันเทิงที่แบบ ไม่ค่อยมีใครเข้าถึงนะฮะ ส่วนมากคนก็จะเน้นไปที่ พวก ผับ พวกร้านใหญ่ๆนะฮะ แต่บอกเลยว่าตรงนี้คือ สุดยอด แล้วราคาก็เข้าถึงได้ฮะ ส่วนมากจะมีแต่คนไทย ชาวต่างชาติจะไม่ค่อยรู้จักนะฮะ ผมก็ได้ไป มาหลายสาขาแล้ว สาขานี้คืออยู่ที่สำเพ็งนะฮะ ผม ได้ไปลองทั้งหมดแล้วนะ สาขาที่ มีอยู่ลาดพร้าว แล้วก็มีอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ รามอินทรานะฮะ บอกเลยว่า ติดใจ มีคลาสนะฮะ น้องๆสวยมาก ราคาคือแบบ เอื้อมถึงแน่นอน เอื้อมถึงแน่นอน ไม่แพงเหมือนในอ่างนวดแน่นอน แล้วน้องๆมีแต่แบบเด็กวัยรุ่นสวยๆสุดยอด ต้องไปลองกันนะฮะ ผมก็เอามาให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกับน้องๆคุณสามารถกินข้าวได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะ ปาร์ตี้อย่างเดียว ให้น้องๆเขาป้อนข้าวให้ สุดยอด ต้องลองนะฮะ ไม่อยากพูดมากเก็บคอ เนี่ยนั่งคุยกับน้องๆ ห้องก็ใหญ่ ถ้าคุณมากันหลายคน ห้องสูตรนี่ฟรีฮะ ฟรีฮะ ดูนะ สถานที่รอบๆทีวีใหญ่มาก ห้องนี้คือรับบรรจุได้ 10-20 คนนะฮะ ถ้าคุณอยากจะลิ้มลอง บรรยากาศแบบนี้
อยู่
สุดยอด ไม่พูดมากฮะ
จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แตะมือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก <laughs>